สวยก็จริงนะน้องทองเหลือเกินนะพี่แฟนที่มาหน้าเวทีแฟนๆคืนนี้ทำไมสวยจัง
ฮะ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  ชับชับชับ
เบิ่งมองไปจนทั่วแล้วมีผัวกันแล้วหรือยังอย่ามัวแต่ฟังแล้วแน็กกี้เขาลองคืนนี้ขอจองได้ไหมสักคน
ว้าว
ลูกใครเนี่ย หากมีมนต์เป็นเอกจะเสกหน้าเวทีโดนน้องโดนพี่อย่าหนีไปไหนทั้งหญิงทั้งชายรักให้กลมเกลียวจะเป่าคาถาคุณแผนรักเหนียวแน่แฟนๆมาเที่ยวเป่าเพียงเป่าเพียงสามที จงรัก พี่แสดงว่าดูบ่อยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมจ๊ะ ดูบ่อยน่ารักมากเลยครับนี่คุณแม่เนี่ย รักผมแน่ๆบนนิ้วโป้งเท้าชี้หน้าผมอยู่เนี่ยแม่
ทำไมอ่ะรู้ได้ไง
นี่ซื้อสองตัวเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้โห
พวกเขานั่งชี้อย่างนี้เลย
โอ้โหแม่เขายืดขาแม่เขาขาเจ็บ
FC แน็กกี้ตัวจริงไม่งั้นไม่ชี้หน้ากันขนาดนี้หรอก
โอ้โห โอ้โหนี่
จงรัก คนนี้คนเดียว
ไหนไหนแม่รักแล้วอ่ะโชว์แม่หน่อยสิลูกเอ้ย
ช่วงนี้โชว์อะไรไม่ค่อยได้ครับแม่เพราะว่า